Bless please give example. an โอเค okay. เดี๋ยว<า>ที่เชิดเทีย่ากับที่เชิดเ,ลเบเลซี่จะเป็นตัวอย่างว่าเรเาจะเ,เ<า>ลือกมาแต่งตัวให้กับเด็กผู้ชายยังไงที่เชิดเบลซ์เป็นผู้ชายที่เชิดเบลซ์เป็นบอยแล้วก็ที่เชิดเทีย่าจะเป็นเกิร์ลถ้าเอาละโอเค I want to go to the beach I want to swim แล้วก็ไปแต่ติดเลยแต่งตัวให้กับเด็กผู้ชายหรือเด็กผู้หญิง ตัวเองนะคะเหมือนแต่งตัวให้กับตัวเอง back